กูไม่ยอมเป็นเมียน้อยเฉยๆหรอกนะ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างสิ ใครจะโง่เป็นเมียน้อยเฉยๆหรอวะ
นี่คิดจะมีเมียน้อยทั้งทีเนี่ยกลับเลือกเมียน้อยที่เป็นโจรทำไมคุณไม่เลือกหน่อยอะ
ขอเอามาใช้สักใบคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง กูไม่ยอมเป็นเมียน้อยเฉยๆหรอกนะ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างสิ ใครจะโง่เป็นเมียน้อยเฉยๆหรอวะ
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อเมย์เก็บของจะกลับบ้านแล้วอะค่ะ
เอ่อให้ผมไปส่งไหมอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเมียคุณกลับมาแล้วจะสงสัยเอา
โอเคครับ คุณนี่ดีมากเลยนะครับไม่เรียกร้องอะไรจากผมเลยอะ
แล้วไม่ดีเหรอคะ เมย์ก็อยู่ในที่ของเมย์ไม่ยุ่งวุ่นวายกัน
ดีสิครับ
งั้นเมย์กลับก่อนนะคะ
โอเคครับกลับดีๆนะครับ
ไม่เรียกร้องอะไรอย่างนั้นเหรอ ถ้าเรียกร้องไป ก็ไม่ได้ของแบบนี้สิไอ้โง่
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคงคิดมากไปเองแหละนี่คุณทำอะไรอะ
ผมทำอะไรอะผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะ
อ้าวเหรอคะเราไปหาอะไรกินกันไหมอะคุณฉันทำงานมาเหนื่อยๆหิวมากเลยอะ
เอ่อได้สิครับงั้นไปกันเลยไหมครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนกระเป๋าแป๊บนึงนะคะเฮ้ยนี่กระเป๋าฉันหายไปไหนทั้งสองใบเครื่องเพชรอีกฉันจำได้เนี่ยว่าฉันวางไว้ตรงนี้
เอ้าแล้วไม่อยู่ตรงนั้นเหรอครับมันหายไปได้ไงอะ
นี่คุณไม่ตลกแล้วนะทั้งกระเป๋าทั้งเครื่องเพชรไม่ใช่ราคาถูกๆนะนี่คุณเอาไปไว้ไหนหรือเปล่า
ผมไม่ได้ยุ่งนะครับ
นี่ใครเอาไปอ่ะฉันจะไปแจ้งความฉันว่าต้องมีโจรขึ้นห้องเราแน่ๆเลย
คุณใจเย็นก่อนสิเดี๋ยวผมจัดการให้นะแต่เราไปกินข้าวก่อนนะ
โอ้แก เออเออเออเดี๋ยวฉันรีบไปนะรอแป๊บนึง ไม่เรียกร้องอะไรอย่างนั้นเหรอ ถ้าเรียกร้องไป ก็ไม่ได้ของแบบนี้สิไอ้โง่
เดี๋ยวคุณรอฉันแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวค่ะ คุณคะ
คะ เรียกฉันเหรอ
กระเป๋านี้คุณซื้อจากไหนเหรอคะ สวยดีค่ะ
อ๋อ ก็ซื้อตามช็อปไทยนี่แหละค่ะ ทำไมเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่อยากได้บ้าง
อ๋อ ค่ะ งั้นขอตัวนะคะ
ค่ะ
ขอเอามาใช้สักใบ คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
ช็อปไทยเหรอ ใบนั้นมีแค่ช็อปเมืองนอกเท่านั้นนี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย
มีอะไรแล้วเปล่าแอม
อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เราขึ้นห้องกันดีกว่า
ครับ
คุณคะ อยู่ห้องไหมคะ อยู่ในห้องน้ำเหรอ
เอาเมย์มาตอนไหนเนี่ย
เออเมย์เพิ่งมาเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วคุณไปไหนมาเหรอคะ
อ๋อผมเอาขยะลงไปทิ้งอะครับแล้วกินข้าวยังครับ
ยังเลยค่ะ
งั้นไปกินกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่แอบมีเมียน้อยกันเหรอ ได้
เดี๋ยวเมย์กลับก่อนนะคะ ใกล้ถึงเวลาเมียพี่มาแล้วอะ
เออต้องให้ไปส่งไหมอะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ เมย์กลับเองได้
ครับผม
จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
นี่มาอะไรกันอะแอม
ผู้หญิงคนนี้โดนจับข้อหารักทรัพย์
เดี๋ยวนะ นี่มีหลักฐานเหรอ
มีสิ นี่เป็นเมียน้อยไม่พอ ยังรับจ็อบเป็นโจรอีกเหรอ
นี่มาอะไรอ่ะเมย์
ฉันติดกล้องวงจรไว้ห้องนี้ นี่คิดจะมีเมียน้อยทั้งทีเนี่ยกลับเลือกเมียน้อยที่เป็นโจร ทำไมคุณไม่เลือกหน่อยอะ
แอมนี่คุณรู้
รู้ไงฉันไม่ได้โง่นะคุณตำรวจคะจับไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ปล่อยนะ ปล่อยนะ ปล่อยปล่อยปล่อยฉัน ปล่อย
เราหย่ากันเถอะ ฉันเตรียมเอกสารไว้หมดแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ยอมหย่าเราได้เห็นดีกันแน่